สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวนี่ วัดเขาสูงแจ่มฟ้าที่นี่นะคะ มี unseen หลาย ๆ อย่างมากมายเลยเดี๋ยวให้ดูรอบๆโอ้ เห็นไหม ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นนี่เลย ดินแดนที่สูงที่สุดในอำเภอท่ามะกากาญจนบุรีนะคะ วัดเขาสูงแจ่มฟ้า อันนี้นะคะ ทางขึ้นพระอุโบสถนะคะสีสันอลังการสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะคะว่าด้านบน เป็นไงกันบ้างนะคะ โอ้ ดูจากมุมนี้นี่ทุกคน พญานาคตัวใหญ่ สูงตระหง่านแบบนี้เลย นี่ค่ะทุกคน โอ้ จัดได้สวยมากอ่ะ แล้วก็วิวดีมากๆด้วย เอานี้โดนทองแปะกับเขาด้วยเหรอคะเนี่ย ฮะเข้าไปดูในโบสถ์กัน
เป็นทำเป็ดนะ ไม่รู้เรื่อง
อันนี้เข้ามาในโบสถ์นะคะ ก็ อุ้ยวาดรูปสวยมากเลยอ่ะ นี่ เป็นพุทธประวัติต่างๆนะคะ รอบโบสถ์เลย แต่ว่าสีแจ่มและสีแหลมมาก สีสดมากๆเลยนะคะ สวยมาก ด้านหลังมีพระนอนด้วย หลังโบสถ์ไปเราไปดูกันต่อดีกว่า ตอนนี้พามาเดินมาชมหลังโบสถ์นะคะ จะมีพระนอนองค์ใหญ่มากๆเลย นี่ให้ทุกคนชม โอ้ นอนอยู่หลังโบสถ์นะคะ ทุกคนตรงนี้นะ แล้วก็บนโบสถ์ก็สามารถดูวิวทิวทัศน์ได้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังพระนอนก็สามารถชมวิว ของ ภูเขาได้ด้วย ที่จอดรถเยอะอยู่นะคะสำหรับที่นี่นะ พอเรามาทำบุญกราบนมัสการกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดินแดนต่อไปนั่นคือฮิโนกิแลนด์มาร์คนะคะ เพื่อจะไปหาพระพิฆเนศนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ทุกคนนั่นมันที่
เราไปชมสิ
กิแลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์คที่เหมือนกับญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
นี่ แอบเห็นประตูทางเข้าฮิโนกิแล้ว
ตอน เราอ่ะก็จะไปตอนพฤศจิกาไปฮิโนกิเหมือนกัน แต่เขาก็เป็นจำลองเลยไม่ใช่แบบนี้แต่นี่ก็จำลอง
งั้นเราไปดูสิ มันจะเหมือนกันไหม โอ้ อันนี้คือด้านบนนะ ลงไปก็จะมีด้านล่าง เดินไหวไหมเนี่ย
ไหว
สวยสวยอ่ะไปชมไปชมไป
โดนกำลังจะไปญี่ปุ่น
นี่นะคะ เราก็เดินตรงไปเลยเป็นฮิโนกิแลนด์
เราอยู่ที่ญี่ปุ่น
โอ้มีเด็กไปญี่ปุ่นไปเดินกันเลยค่ะ
เรากำลังไปที่
นี่ความโชคดีอยู่ที่นี่แล้วไป อันนี้นะคะเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ที่นี่ก็ จัดแบ่งเป็นโซนได้อย่างสวยงามมาก ดูดีทีเดียวเลยนะคะทุกคน
อันนี้เราอยู่ที่โซนญี่ปุ่น
ฮะตอนนี้ไม่คิดว่าอยู่โซนไหนนะ
ญี่ปุ่น
โซนญี่ปุ่นแต่เราจะไปหาพระพิฆเนศนะคะทุกคนไปชมกันจุดแรกนะคะเราก็จะมาพบกับเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะทุกคน แวะนมัสการกันได้ค่ะ
เออไม่มีแรง
อันนี้ก็จะมีที่ให้ตีระฆังเขาเรียกว่าอะไรดี ชักเชือกตีระฆังแล้วกันเนี่ย เชือกจะอยู่แถวๆนี้นะคะ
แรง
แล้วเราก็ต้องดึงให้ได้เพื่อให้ระฆังดังนะคะ ไปน้ำขิงตาน้ำขิง ดึงกระชักกระชักอะไรนั่น
มันต้องเป็นจังหวะถึงจะดัง
เอาอีกเอา
เอ้าเอา
เอา
เมื่อกี้มันก็แอบมีเสียงอยู่นะ
เอา
มันไม่เป็นอ่ะ
เอาได้แล้วได้แล้วโอเคค่ะตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาตามทางมาถึงนี่ พระพิฆเนศองค์ใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ นี่นะมีพระพิฆเนศด้วยด้านข้างแอบมีให้เช่าชุดกิโมโนด้วยนะชุดนั้น100 บาท แต่ตอนนี้บอกเลยว่า แค่ใส่ชุดธรรมดามาเป็นยังไง
ร้อน
ดูเหงื่อแตกซิก
ญี่ปุ่นอะไรร้อนมาก
พามาอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะองค์ใหญ่มากนะคะทุกคนจริงๆที่นี่นะถ้าหากว่าเรามากันสักตอนเย็นๆแดดร่มลมตกแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเดินมากเพราะว่ามีอะไรที่น่าดูหลายๆจุดมากเลยนะคะตอนนี้ที่เรามาก็ เที่ยงพอดีค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ได้แดดเปรี้ยงนะแต่ก็ ร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าแนะนำเลยควรจะมาเที่ยวกันค่ะทุกคน
ไม่ต้องบอกว่าร้อนนิดนึงนะ
จุดที่เราจะไปต่อไปนั่นคือนู่น หลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็จะมีจุดชมวิวตรงนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นแล้ววิวข้างบนมันจะสวยขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมา วิวสวนนะคะ สวน ร่มรื่นมากๆเลยนี่ ก็จะมีพระราหู องค์ใหญ่เช่นเดียวกัน นี่นะคะ เป็นจุดพญานาคให้เรารอดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ก็จะไปตามทางเขาก็จะมีรอดไปเรื่อยๆตามความหมาย นี่ เราก็รอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะคะตรงนี้นะ มีทั้งหมดให้ครบ8รอดด้วยกันค่ะแล้วเราก็เดินมาถึงนี่แล้ว ดินแดนสูงสุดเลยนะคะของ วัดเขาแจ่มฟ้านะคะเพื่อที่จะ ไปชมนี่ค่ะทุกคนโอ้ ความสูงก็ น่ากลัวได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเราต้องเดินแบบไหน นี่ค่ะทุกคนในการเดิน เราต้องเดินผ่านตะแกรงนี้ไป
นี่ไงอย่ามองข้างล่างเขามองมันน่ากลัวมองตรงไปเนี่ยมองภูเขาอะ
ซึ่ง ไม่น่าจะเดินได้
เนี่ยน้ำขิงเดินตรงนี้ เราลงเหล็กอะ
น้ำขิงสู้สู้เอาไป
เราไม่ต้องมองไปนู่นมองไปบนเขาไม่ต้องมองข้างล่างมองข้างล่างแล้วมันน่ากลัว
มองเดินไปลูกเดินไป
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหว
เห็นเปล่าเขามองข้างล่างไงเขาเลยกลัว
อ่ะป๊าป๊าจัดการโชว์ดิ โชว์ ไป
วิ่งเลยไหมล่ะ
โห นี่นะคะเดินแบบชิลๆ แต่ถามว่าใจเต้นตึกตักตึกตักไหมชัวร์ อันนี้คือแบบ
แม่ค่ะกลัวชัวร์
มันต้องแบบวัดใจจริงๆอ่ะ เดินไม่ได้แค่ลงไปคือแบบก็ขาสั่นแล้วอ่ะ เอาไปว่า
มันต้องวิ่งถึงมันจะได้
โอ้เอาวิ่งไปดิ
หนูกดอันนี้ตกอ่ะ
เป็นไรหรอก
วิ่งไปเลย
มาเดินกับป้าป้าจับมือ
เออน่ากลัวจริงอ่ะ อันนี้วิวแค่ยืนตรงนั้นยังวิวเลยอ่ะ ทุกคนจะบอกว่าแม่ขอยอมแพ้แม่ไม่กล้าเดินตรงนี้จริงๆมันเสียวมากเอางี้ดีกว่าแค่มายืนตรงจุดเนี้ยแล้วมองลอยข้างล่างอ่ะ
นั่ง
ขาสั่นแล้วทุกคนมันน่ากลัวจริงๆ ใครมาวัดใจความสูงกันที่นี่ได้เลย มันสุดยอดมากบอกเลยอ่ะ นี่นะคะด้านหลังเราจะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อีกเช่นเดียวกันนะคะทุกคนเอาเป็นว่านะคะถ้าว่าใครสนใจก็แวะมาเที่ยวกันได้เลยนะที่นี่นะคะก็เป็นดินแดนสูงที่สุดของอำเภอท่ามะกา วัดเขาแจ่มฟ้านะคะทุกคนวันนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบพวกเราทำยังไงนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย